สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับโดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับสิ้นสุดที่หนึ่งสิงหาคมนี้เท่านั้น ไม่ได้มีผลต่ออดีตหรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่กล่าวมาแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาผ่านทางหน้าไพ่บวกดวงดาวแล้วก็เลขศาสตร์เป็นหลักอาจจะมีตรงไปตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปซีเรียสมากนะครับจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมในคลิปนี้จะบอกเรื่องของการงานโดยสังเขปเท่านั้นนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็ตัวเลขมงคลเป็นเกณฑ์ และราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณตอนนี้ก็คือราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกมกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ราศีนี้จัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่ สามทับหนึ่ง สาเหตุเพราะว่าดวงของคนราศีมังกรในรอบปักนี้คือหนึ่งสิงหาคมเนี่ย ยังมีเรื่องราวของโชคลาภที่อาจจะไม่ได้ดังใจที่ตัวเองต้องการแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าที่ได้มาเนี่ยถือเป็นโอกาสเป็นบุญกุศลของเราเลยทีเดียวนะครับส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวในคลิปจะไปว่ากันนะครับก่อนอื่นเลยมาว่ากันเรื่องของการงานพอสังเขปเอาแบบกว้างๆรวมๆก่อนงานในรอบปักนี้คนราศีมังกรถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีใครที่กำลังตกงานแล้วกำลังต้องการงานคุณจะมีโอกาสได้งานแบบฟลุกๆบางครั้ง บริษัทห้างร้านที่เราไปสมัครไว้เหมือนไม่สำเร็จเหมือนไม่ได้แต่อยู่ๆเขาเรียกกลับมาลักษณะจะเป็นแบบนี้ส่วนท่านไหนที่กำลังอยากจะขยับขยายกิจการในช่วงปักนี้ผมมองว่าควรที่จะปรับปรุงหรือว่าพัฒนาธุรกิจที่คุณทำอยู่ให้มันเจริญเติบโตขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งขยับขยายนะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่แน่นอนในดวงชะตาบอกถึงการเก็บเงินไว้ก่อนอย่าเพิ่งเร่งรีบในกรณีถ้าจะขยับขยายกิจการคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทห้างร้านทั่วๆไปในรอบปักนี้ดวงการงานยังถือว่าประคองต่อไปได้จนกระทั่งถึงสิ้นปีนะครับส่วนรายรับอาจจะดู drop ลงมาแต่การงานก็ยังคงมีการทำอย่างปกติเหมือนเดิมดีแล้วนะครับที่ไม่ได้ตกงานนะครับ หากแม้เรามีงานทำอยู่แล้วมีงานที่มันมั่นคงอันนี้ผมเชื่อว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนราศีมังกรนะครับถ้าภาพรวมๆถามผมว่าดวงการงานชาวราศีมังกรในรอบปักนี้เป็นอย่างไรก็ต้องเรียนว่าดวงการงานยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับใครที่ตกงานมานานมีเกณฑ์ที่จะได้งานทำแบบฟลุกๆเรียกได้ว่าโชคดีมีมาแบบไม่คาดฝันลักษณะเป็นแบบนี้ส่วนใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายในรอบปักนี้ก็ยังถือว่าประคองตัวต่อไปได้คนทำงานบริษัทห้างร้านก็ยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่การเงินอาจจะไม่ได้ดังใจที่เราต้องการนักแต่ก็ขอให้พยายามทำแล้วก็รักษางานที่ตัวเองมีอยู่ให้มากที่สุดนะครับอย่างน้อยที่สุดคนที่เขาไม่มีงานทำเขาก็ยังต้องการโอกาสแบบเราพอเรามีโอกาสก็ควรที่จะทำให้ดีที่สุดเรื่องงานเป็นแบบนี้ครับ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีมังกรอย่างที่ผมเรียนไปว่าคนราศีมังกรการเงินค่อนข้าง drop ลงแต่ดีหน่อยตรงที่ว่าช่วงไปปลายเดือนจนกระทั่งถึงหนึ่งสิงหาคมเนี่ยโชคชะตาบารมีบุญเก่าที่เคยทำส่งผลดลบันดาลให้คนราศีมังกรลืมตาอ้าปากด้วยอันเกิดขึ้นจากเรื่องของโชคลาภการเงินแบบไม่คาดฝันบางคนที่กำลังจะไปทำธุรกรรมทางการเงินไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรต่างๆเหล่านี้คนราศีมังกรมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จแต่อาจจะได้ไม่เต็มตามที่เราต้องการนะแต่ว่าก็เป็นไปในทิศทางที่ดีก็ถือว่าการเงินอยู่ในระดับที่ดีพอสมควรนะครับหากถามผมว่าต้องการอยากให้การงานการเงินของคนราศีมังกรหรือของตัวเราเองเนี่ยดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยควรจะต้องทำบุญแบบไหนอย่างไรราศีมังกรในรอบปักนี้บุญเสริมดวงชะตาและโดดเด่นส่งผลดลบันดาลให้ตัวเราเองมีความประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือการทำบุญช่วยเหลือโดยการหนึ่งนะครับโอนเงินบริจาคช่วยเหลือสร้างถาวรวัตถุให้กับวัดวาอารามแต่ผมเน้นนะฮะเป็นสายพระป่าจะดีมากๆคนราศีมังกรให้เน้นทำบุญกับพระสายอรัญญวาสีหรือพระป่านั่นเองก็คือพระธรรมยุทธ์นั่นแหละนะครับให้เน้นทางนี้จะมีโอกาสดีๆหรือบางครั้งถ้าหาโอกาสไปถือศีลบวชเนคขมะอย่างน้อยที่สุดก็สามวันเจ็ดวันนะครับแต่ถ้าไม่ได้ช่วงเข้าพรรษานี่ก็สามารถทำอยู่ที่บ้านของเราเองก็ได้บุญตรงนี้จะเป็นตัวเสริมดลบันดาลให้บุญเก่าที่คนราศีมังกรมีอยู่แล้วเนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นจนเป็นเหตุเป็นผลให้การงานและการเงินเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่เชื่อลองทำดูนะครับคนราศีมังกรรับรองได้เลยว่าคุณจะมีโอกาสดีๆมากนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะต้องมีพื้นฐานของทานศีลและบารมีเป็นตัวตั้งด้วยนะครับสำคัญที่สุดก็ต้องมีความศรัทธาและก็ความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราจะทำไม่ใช่ทำไปเพราะหวังโชคหวังลาภหวังการเงินการคลังถ้าทำไปแบบนี้เชื่อผมเถอะครับว่ามันไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราทำไปเพราะความศรัทธาจะได้มาหรือไม่ได้มานั่นมันอีกเรื่องนึงถือเป็นผลกำไรที่เราจะได้ให้ทำแบบนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทั้งการงานและก็การเงินหลังจากที่เราทำบุญเรียบร้อยนะครับทำบุญเสริมบารมีเรียบร้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปกราบสักการะบูชาในรอบบัดนี้ชาวราศีมังกรเท่าที่ผมมองดูนะครับดูเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรแก่การเคารพสักการะมีอยู่ด้วยกันไม่กี่ที่นะครับส่วนใหญ่เลยถ้าสมมติอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแนะนำเลยนะครับวัดพระแก้วมรกตนะครับหรือไม่ก็ศาลหลักเมืองและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือองค์พระเนตรในกรณีถ้าไปได้นะครับช้างสามเสียนเอราวัณหรือว่าอณอุทยานช้างสามเสียนที่สมุทรปราการนะครับแล้วก็ถ้าอยู่แถวแถวสุพรรณบุรีก็อาจจะไปแถวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับหรือ อยุธยาก็วัดใหญ่ชัยวัฒนารามนะครับหรือจะเป็นพระนอนที่วัดขุนอินทประมูลก็ได้นะครับหรือจะเป็นวนอุทยานหลวงสมเด็จโตที่อ่างทองก็ได้สุดแท้แต่ว่าเราใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นถ้าเราอยู่ในช่วงที่จะต้องล็อกดาวน์เดินทางไม่ได้ก็สามารถที่จะน้อมจิตระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านหรือไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิเช่นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตอนเช้าก็ทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์องค์เจ้าตามปกติก็จะยังผลส่งให้เกิดบุญบารมีแก่กล้าแล้วก็ดลบันดาลให้บุญเก่าที่เคยมีเกิดเป็นพลังในการที่จะทำให้บุญใหม่กับบุญเก่าประสานกันเป็นพลังงาน energy ที่ใหญ่ๆแล้วดลบันดาลให้การงานการเงินประสบความสำเร็จลักษณะเป็นแบบนี้นี่คือเรื่องบุญเสริมดวงชะตารวมถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปกราบสักการะบูชา คราวนี้ก็มาต่อกันในเรื่องของโชคโชคลาภลาภกันบ้าง ดูซิว่าคนราศีมังกรเนี่ยจะเป็นอย่างที่ผมกล่าวไว้หรือไม่ว่าโชคลาภได้มาแบบฟลุกๆแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ในรอบปักนี้ชาวราศีมังกรมีทิศที่เป็นมงคลอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองทิศ คือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกมีอยู่ด้วยกันสองทิศ แต่ยังไม่มีทิศที่เป็นอรินะครับในรอบปักนี้ เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าโชคลาภมันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ทิศที่มีโอกาสเยอะๆก็คือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกสองทิศนี้นะครับเลขมงคลของชาวราศีมังกรในรอบปักนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวก็คือเลขสี่เลขแปดเลขสามแล้วก็เลขหนึ่งนะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมลงตัวในการที่จะเสี่ยงโชคก็คือตอนเช้าเวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีมีช่วงเวลาเดียวนะครับส่วนตอนบ่ายให้ซื้อในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาทีและเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที วันที่ที่ควรจะเสี่ยงโชคก็คือวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบแปดวันที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งมีอยู่เท่านี้นะครับ คนที่เป็นดาวคู่มิตรจะส่งเสริมดลบันดาลให้บังเกิดโชคลาภได้มาแบบฟลุกๆก็คือผู้หญิงผิวขาวเหลืองอายุสี่สิบปีขึ้นนะครับที่มีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกสองทิศนี้นะครับถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงกับแบบนี้หรือคนราศีมังกรก็จะสามารถเสี่ยงโชคกับคนที่เขาปั่นจักรยานก็ได้หรือการซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าต้องถ้าซื้อผ่านออนไลน์เราไม่สามารถระบุคนขายได้ก็ให้ซื้อในวันและเวลาที่ผมแจ้งไปจะมีโอกาสดีๆครับสถานที่ซื้อของคนราศีมังกรงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ก็คือหน้าร้านทองหน้าแบงค์หน้าธนาคารผมเน้นธนาคารที่มีรูปดอกบัวอยู่ใน พื้นสีน้ำเงินนะครับส่วนว่าจะเป็นแบงก์อะไรไปหากันเองนะครับแล้วก็บริเวณตลาดนัดทั่วๆไปแต่เราเน้นโซนที่เขาขายเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์อันนี้จะโดดเด่นมากนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยก็ควรที่จะเน้นคนขายด้วยถ้าในกรณีเราซื้อกับแผงที่เขามาขายตรงนั้นเลือกซื้อกับผู้หญิงผิวขาวเหลืองจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ต้องบอกก่อนถ้าเลขที่ผมให้ไปมันไม่ตรงใจมันไม่โอเคให้คนขายเป็นคนหยิบจับให้เพราะอย่างที่ผมเรียนไปว่าดวงของคนราศีมังกรเนี่ยซื้อหวยแล้วจะมีโชคแบบฟุกๆแต่เน้นเรื่องของลอตเตอรี่เป็นเกณฑ์แล้วอย่าซื้อลอตเตอรี่เกินสิบเอ็ดใบห้ามซื้อลอตเตอรี่เกินสิบเอ็ดใบเด็ดขาดหากคนราศีมังกรไม่เชื่อซื้อไปเกินสิบเอ็ดใบโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่เป็นไปได้น้อยแต่ถ้าซื้ออยู่ระหว่างแปดถึงสิบเอ็ดใบมีโอกาสดีๆครับเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ตรงนี้กับคนราศีมังกรแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปกราบสักการะกรณีถ้าเราไปไม่ได้ก็สามารถน้อมจิตระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นโดยการกระทำช่วงเวลาที่เราไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วนะครับให้ทำแบบนี้แล้วบุญนั้นเนี่ยจะส่งผลดลบันดาลผสมผสานกับบุญเก่าที่เรามีมาตั้งแต่ภพภูมิก่อนย้อนเข้ามาให้เกิดพลังงาน energy ขนาดใหญ่จนก่อให้เกิดโชคลาภที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองในช่วงวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เพราะฉะนั้น ใครที่เกิดราศีมังกรแล้วซื้อหวยต้องเรียนอย่างนี้ซื้อลอตเตอรี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าอย่าไปคาดหวังว่าจะถูกอย่าไปใส่ใจว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกเลขอะไรก็ได้ซื้อซื้อไปมันจะมีโอกาสถูกแต่ถ้าคุณไปคาดหวังหรือคุณไปจำจี้จำชัยไปเก่งโน่นเก่งนี่โอกาสที่คุณจะได้เงินเป็นไปได้น้อยแต่ถ้าซื้อแบบไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรเลยอยู่ๆซื้อปุ๊บปั๊บให้คนขายหยิบให้แนวนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จฝากกันไว้นิดหนึ่งนะครับเอาละครับสำหรับคนราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่สามทับหนึ่งประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับผมหมอ กฤษณ์ Surely ถึงเวลาที่จะต้องยุติลงปรงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ